ครับผมนานะครับหลังจากเมื่อคืนนี้ที่เราไปตกปลาที่แพวิถีชาวบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำลาบปลาตะโกกให้นานาได้ชิมกันนะครับปลาที่เราได้มาเมื่อคืนนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับปลาตะโกกนะครับ ก็มีอีกเหลืออีกสองสามตัวนะครับอ๋อนี่มีผักที่เราเตรียมไว้นะครับนานาครับ นี่ครับผมมีผักนะครับ มีผักนะครับ ผักมันมีข้าวเหนียวด้วยนะครับนะนะนี่จะใช้ข้าวเหนียวดำอันนี้จะนึ่งข้าวเหนียวดำให้นะชิมดูด้วยนะครับอ้าวครับผมมาลองกันเลยนะครับนะนะอันนี้เดี๋ยวผมจะทำปลาก่อนแล้วกันนะครับจะทำการหั่นปลาก่อนนะครับนะนะหั่นปลาเลยครับแล่ปลาแล้วครับนะนะนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะสับนะครับนะนะนี่กระดูกกระดูกเดี๋ยวจะจะทำเป็นต้มด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นต้มซดน้ำไงให้ล่องๆคอแล้วก็ลาบเดี๋ยวก็สับก่อนนะครับ เดี๋ยวสับปลาก่อนนะครับนะนะสับละเอียดเลยนะครับ ดูครับนี่นะครับ พริกต้มของเรา ไปซดน้ำเล่นๆนะแค่นะครับ นี่เราจะทำ สับเสร็จนะครับ แล้วนะสับเสร็จแล้วครับ
Okay.
มา ลุยขั้นตอนต่อไปครับมานะ มาตามดู โขลกกระเทียมนะครับขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเราจะเอากระเทียมนะครับเจียวกระเทียมก่อน จะผัดกระเทียมนะครับ ผัดกระเทียมให้หอม กระเทียมให้เจียวให้หอมเลยนะครับ พริกก่อนนะครับ ครับ ตามไปด้วยนะครับนิดนึง กระทะไหม้นะครับ นี่ครับ เด็ดๆของเด็ดการทำเด็ดตกปลานะครับนะนะ สุดยอดครับนะสุดยอดครับ ครับนะนะผัดจนเหลืองเลยนะครับจนหอมเลยจะหอมมาก สูตรนี้จะหอมมากเลยหอมกระเทียมนะครับ โอเคเลยนะครับ นะครับเหลืองเราแล้วนะครับ นี่นะครับ นะครับ หอมแล้วนะครับนะนะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับนะนะนิดเดียว นะครับ จะพักไว้พักไว้ให้มันเย็นดีกว่านะครับมันก็จะเย็น ระหว่างพัก นะครับระหว่างพักรอรอให้ ตัวผัดเนื้อมันเย็นนะครับ เรามาหั่นผักรอดีกว่าครับ หั่นผักเพื่อเตรียมเลยนะครับนะนะ นะครับนะนะจะเริ่มวิธีการปรุงแล้วนะครับนะนะ เดี๋ยวทำเครื่องก่อนนะครับ เครื่องก่อนนะครับ นี่พริกป่นนะครับพริกป่นจะแค่อร่อยก็คั่วเอง เขาคั่วก็ต้องคั่วเองเพื่อความอร่อยจะหอมมากครับ นี่ ปลา ปลา นัวเรานะครับใส่แค่ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องชิมดูก่อนครับนะนะ ต้องชิมดูก่อนว่ามันรสชาติไหนเมื่อกี้เราปรุงไปแล้วนะครับบางส่วนแล้ว อืม แทบจะไม่ต้องปรุงเลยเพิ่มแล้วนะครับ เติมข้าวคั่วพริกป่นไปหน่อย หอมเลย หอมเลยนะครับ นี่ครับ อืม สุดยอด สุดยอดครับเลยนะครับ ยอดนะครับพริกป่นก็ ใส่น้อยเผ็ดน้อยใส่มากเผ็ดมาก ครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับนั่นนะ คนให้เข้ากันเลยนะครับ อืม สุดยอดเลย เมนูนี้ เอานี้ครับ หั่นมะนาวครับนะนะใส่มะนาวด้วย ครับ มะนาวมะนาว ครับ มะนาวทีไปบีบลงไป ชอบเปรี้ยวรสไหนก็ใส่ลงไปครับนะนะ หอมมากครับ หอมเลย ใส่มะนาว ไงเฮ้ยเยอะไปเปล่า เอาเปรี้ยวนะนั่นนะสองลูกสองลูกเล็กๆอ่ะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เข้าไป ชุดเปรี้ยวดีรับวิตามินซีดีนะครับนะ ดูหน้าตาก่อนใส่ผักนะครับนะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยเหลืองเลยนะครับ สูตรลาบนี้นะครับ โอเค เพื่อความแน่ใจว่าจะอร่อยไหมชิมไปอีกทีนะครับ อืม สุดยอดครับนะ มีเปรี้ยว มีเผ็ดหอมข้าวคั่วนะครับ เค็มนิดๆนะครับ เราใส่เกลือโรยผักไปเลยนะครับ นะ ผักโรยไปเลย นะครับ ผักที่เราหั่นไว้นะครับ ผักที่เราหั่นไว้ คลุกไปอีกทีนะครับเลยนะ คลุกไปอีกที นี่ดูหน้าอีกทีหนึ่งเราอยากผสมผักเสร็จ นี่ครับ โอ้สุดยอด สุดยอดครับนะนะ เพื่อความสวยงามครับผักดีเติมลงไปครับ เพื่อความหอมด้วยสะระแหน่ครับนะนะ นี่ครับเด็ดเป็นใบเป็นใบไปเลยนะครับ เป็นใบไปเลย เป็นใบเป็นใบไปเลยนะครับ ทำแบบง่ายๆครับบ้านๆนะครับ กินกันเห็นๆเลย นี่เอาอีกสักหน่อยครับ นั่นแน่ นี่ครับนะนะ สะระแหน่ครับ ใครชอบเผ็ดนะครับ ใครชอบเผ็ดเพิ่มรสเผ็ดไปอีกได้นะครับ เผ็ดไปอีกได้นะครับ เดี๋ยวเอาพริกเดี๋ยวรอดูพริกด้วยนะครับ ครับแล้วนะล้างผักนะครับ ล้างผักเตรียมเครื่องครับ ล้างผักเตรียมเครื่องนะครับ ตั้งหม้อนะครับนะนะ เดี๋ยวตั้งตั้งไฟเลย นี่นะครับตั้งไฟเลย ตั้งไฟนะครับ ผักลงเลยนะครับ ผักลงไปเลยครับ ให้น้ำเดือดครับเดี๋ยวค่อยเอาปลาใส่นะครับ ระหว่างรอน้ำต้มปลาเดือดเราก็ มาทำข้าวเหนียวนะครับ ทำข้าวเหนียวนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ทำข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวนะครับ ใส่น้ำไปนะครับนะ นะครับ ข้างล่าง ว้าว ข้าวเหนียวปั่นเรา ครับนะน้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาเลยนะครับ นี่ครับ น้ำเดือดแล้วนะ น้ำเดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้วใส่ปลาไปเลย นี่ สวบเข้าไป น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่ปลาปิดฝาไว้นะครับ จับเวลาเลย สิบนาทีถึงสิบนาทีครับนะนะ กินได้ต้มปลา มาครับแล้วนะ หลังจากพักไว้ต้มไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ สิบนาทีผ่านไป นี่ปลาในหม้อเรา เดือดปุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวชิมดูนะครับว่าที่เราปรุงไปอร่อยหรือเปล่า นี่นะครับ โอ้สุดยอดสุดยอดครับ เปรี้ยวๆชุดนี้ต้องเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ โอเคปิดแก๊สเลยนะครับนะนะปึ๊บ วับเลยยกลงมานะครับนั่นนะ ว้าวยกลงมาแล้วนะครับ จะมา ใส่ผักเลยครับเดี๋ยวนะชอบรสไหนก็ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ผักเราอยู่นี่นะครับ แต่งสีสันด้วยผักนะครับ ต้มแบบบ้านๆนะครับปลาปลาครับ นี่ครับ ให้เผ็ดจี๊ดจ๊าดหน่อยนี่ครับ ใส่ใบกะเพราหน่อยนึงนะครับนี่ ใส่ใบกะเพราด้วย ใบกะเพรา ใบกะเพรานะครับนะครับใส่ลงไปนะครับนะ นี่ สีสันออกมาประมาณนี้ครับนะนี่โอ้เย่ นะครับ สุดยอดนะครับ
ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้